สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็อีกหนึ่งเมนูนะครับที่หลายๆคนขอมาคือจริงๆเป็นเมนูที่ง่ายแหละคือไข่เจียวแต่ว่าเป็นไข่เจียวสูตรฟูกรอบนะครับวันนี้ผมใช้ไข่ไก่4 ฟองนี่ตอกกันไปแล้วแล้วก็ นี่บีบมะนาวนะครับลงไป 4-5 หยดนะครับแค่นี้ถ้าเป็นสูตรฟูกรอบผม ไม่แนะนำนะครับให้ ใส่เครื่องปรุงเยอะนะครับเพราะว่าทอดกรอบเนี่ยมันก็จะมีโอกาสไหม้ได้ง่ายนะครับเติมน้ำไปนิดหน่อย ประมาณนี้1 ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แค่นี้พอนะแล้วก็ตีให้เข้ากัน สูตรนี้นะครับบอกเลยไม่แนะนำอย่างที่บอกคือไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรที่จะใส่นะครับ ใส่แค่น้ำเปล่ากับน้ำมะนาวพอแล้วก็เวลากินก็ไปกินกับตัว ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศนะครับจะอร่อยกว่านะครับ แล้วก็ตีครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน การใส่น้ำลงไปนะครับจะทำให้ตัวไข่มันเหลวแล้วก็มะนาวมันจะช่วยให้ฟูนะครับ เดี๋ยวก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับ ให้ยกดูให้มันดูแบบว่าเป็น สายๆเหลวๆนะครับแล้วก็ไปตั้งกระทะนะครับ จากนั้นนะครับมาตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ สังเกตว่าผมจะใช้กระทะปากกว้างแล้วก็ใส่น้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นะสูตรนี้ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ นะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าอยากกินแบบนี้ก็คือน้ำมันต้องเยอะนะครับ นะแล้วก็ทำแบบนี้ให้น้ำมันมันร้อนเร็วแล้วก็ ร้อนทั่วถึงนะครับ อันนี้4 ฟองอาจจะแบ่งทอดได้2 รอบได้นะครับถ้าใครอยากได้แบบ กรอบๆลองเทสดูนะครับ เห็นไหม ใส่ไปให้มันได้ความฟูแบบนี้ นี่ขนาดแค่หยดเดียวนะฟูมากเลยนะเนี่ย ยังไม่ค่อยร้อนมากนะครับรอนิดนึงพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับดีไฟให้เหลือไฟกลางๆนะครับ จากนั้นก็เทไข่นะครับผมจะเทผ่านกระชอนรูแบบนี้นะเห็นไหม เทสูงหน่อยนะครับ เห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้ นะครับ เนี่ย ถ้ามันไม่ค่อยเกาะกันเราก็ ให้มันเชื่อมเขานิดนึง เห็นไหม นี่ลงไปแป๊บเดียวคือแบบว่าเหลืองละ กลับด้านนะครับ ก็ค่อยๆทอดนะครับ พอมันกรอบแล้วก็ตักขึ้นนะครับ หนึ่งชั้นก่อนนะ ถ้าไฟมันแรงไปก็ หรี่ไฟก่อนนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ก็ตักขึ้นนะครับ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปประกอบร่างเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับไข่เจียวแบบ กรอบชิมกันชอบแบบไหน อันนี้ก็จะแบบ กรอบๆแน่นๆหน่อยอันนี้ก็จะแบบ ฟูๆแบบ เป็นแบบอย่างเงี้ย ชิมดูเนาะ อันนี้มันจะเป็นแบบ กรอบเบาๆ กรอบเบาๆนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะ มันกรอบอะแต่มันกรอบเบาๆเดี๋ยวมันนี้ดู มันจะเป็นแบบ กรอบแน่นๆเนาะ ก็อร่อยเหมือนกันแนะนำให้กินกับซอสนะครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับมันก็จะเป็นไข่ที่ตีเหมือนกันแหละแต่อันเนี้ยโรยแบบน้อยๆหน่อยอันนี้ก็จะโรยแบบแน่นๆหน่อยมันก็จะเป็นแผ่นแล้วก็กรอบแบบแน่นๆนะครับก็ไปเลือกเอาตาม ที่ชอบนะครับว่าชอบกินแบบไหนเนาะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ